ฝนก็ตก
ฟ้าก็ดำ
แต่ก็มา สวยไหมข้างหลัง
คว่ำไปไหมน่ะ
ไม่รู้
เหม็นขี้ลิงหรือเปล่า
หืม ขี้ลิง
ไม่รู้เป็นเหม็นๆใช่ไหม อ๋อเนี่ยที่เขาบอกว่าถ้าเดินเขาเลือกเส้นอ้อมเส้นอ้อม
เมื่อกี้จุดที่เท่าไหร่
I don't know <laughs> จุดที่จุดชมวิวอ่ะ
ก็เขียวดีอยู่นะ
อืม
มันก็ต้องเขียวสิ เพราะมันเพิ่งจะฝนตกนะ เราก็ไปตั้งให้ก็ให้เดินผ่านดีไหม
แล้วแต่มึง มีไม้ล้มขวางฝนก็ตกต้องรอดเอาใช่ไหม
เอ้า ไม่ใช่
อยากเดินให้มันทะลุทะเลก่อน ป่า
ไป
รอดเอา ที่จะถ่ายสภาพของรอดใช่ไหม
<laughs> ต้องรอด
ต้นไม้ตรงนี้สวยดี มีเพื่อนด้วยเปล่า เฮ้ยมันนิ่งดีเว้ย จอคำนี่
ไม่ มันเป็น กันสั่นไง
นั่นไง เห็นทะเลนิดหน่อยเห็นเสม็ดอยู่ลิบๆ สวัสดีค่ะ
จุดที่3
แย่
ใกล้ๆเอง
โอ้ เกาะเสม็ดเสม็ดเสม็ด
นี่เห็นเกาะเห็นเกาะเยอะ
ใช่ เสม็ดเสม็ดเสม็ด หาดทรายอะไรตรงนั้นวงเดือนปะไม่รู้ป่ะ
No idea อ๋อนี่ตรงนี้มันเป็นต้นไม้นี่คือเขาต้องทำให้ดูตรงนี้ใช่ไหม
อืม
อุโมงค์ป่า
อืม
ใช่
โอเค
อุโมงค์ป่า
Tree Tunnel อ๋อโอเค
นายคำจะเดินไปอุโมงค์นะ
เดี๋ยวกี้จะถ่ายความเป็นภาพนิ่งหนึ่งรูป
ภาพนิ่งด้วยนะ
รอก่อนนะไปถึงแล้วรอนะ
ให้เห็นเป็นอุโมงค์เด้อ
เห็นอยู่แล้ว ตามเดินไปตรงนู้นที่จะถ่ายให้ข้างๆ จะเห็นไหมที่พอจะเห็นไหม
อ๋อตรงนี้ที่มันมี
ก็นั่นแหละ
หินตรงนี้
ป่านี่ไงไปบรรจบกันไป เดี๋ยวขึ้นเขา ยิ่งตกนี่ช่วยไม่ได้เลยนะนั่นไงเขาแหลมหญ้าไงไปให้ถึงนะครับเนี่ยไป
อ๋อ จริงจริงจริงๆ ก็ดีอยู่นะเก้
เออจริงๆมันทางเดินเขาอยู่ช่องนั้นน่ะแต่เราก็ไปตรงนี้ก็ได้
นี่ไงทางเดินเขา
เออ ของจริงเขาอยู่ทางนู้นไงแต่มีคนตัดตรงนี้ด้วย เขาน่าจะต้องปรับปรุงทางอีกเยอะเลยแต่ก็ได้อยู่
มาเขาคงกำลังปรับปรุงไงอ๋อนี่ไงลงตรงนั้นก็ได้คุณนี่ที่ตอนแรกที่เรา
ได้ฟิลดี นี่เขาบอกว่าถ้าพระอาทิตย์ตกตรงนี้มันจะเป็นหญ้าสีทองเลย
อ๋อ
ไป มันจะส่อง
ต้องมาซ่อมอาทิตย์ตกใช่ไหม
ใช่ พระอาทิตย์ตกตรงนี้อย่างกับเอียเลยแหละ
นี่ก็คือ
นี่จุดชมพระอาทิตย์ตกมันจะอยู่ตรงนี้
อ๋อจริงจริง ไหน
ประมาณนี้มันก็จะสวยงาม
อ๋อ
จะตกลงน้ำ
อ๋อโอ้ยก็น่าจะสวยนะ
ไป สวย สะท้อนน้ำตกน้ำเลยถ้าไม่มีเมฆ ไอ้ยา ไม่มั่นใจในรองเท้า
ป้าเอารองเท้า
เอารองเท้า
มาไม่ถูกต้อง
แคชชวลไป
คำก็หยุมตีนเหมือนกัน
ป้ากลัวแสลกรองเท้าก็ไม่แน่นข้อเท้า ถูกหลวมๆ เย่เย่เย่ เขาแหลมหญ้า มีเสม็ดอยู่ข้างหลัง นี่ไงทางลงเขาไม่
ของเราก็เป็นทางลงเหมือนกัน
<laughs> ลงได้ มีช่องน้อยๆ จุดที่เท่าไหร่
ถึงแล้ว
ไปดูซิจุดเท่าไหร่นี่ดูพระอาทิตย์ตกสิ
อ๋อใช่มันเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตก
ใช่
จุดที่สี่
นั่นลงไปข้างล่างอีกนู่นไง
อ้าว ห้ากระบอกโอ้
<laughs>
อ๋อโอเค
นี่ไงแบบให้พระอาทิตย์อยู่ตรงนี้ด้วย
อืม
ดู
พยายามตั้งกล้องถ่ายรูป
กล้องแบบว่า
จะได้สักช็อตไหมคะ ฝนก็ตก
มันจะเอียงๆนะคะ ไหวไหมคะ
เอาไปปรับ เอียงเอาแล้วกัน
เมื่อกี้มันได้อย่างนี้แล้วมัน
ฝนตกปรอยๆ
เข้ามา
ก็ได้บรรยากาศอีก แบบหนึ่งเหมือนกันเนาะ ไม่ร้อน
ทำไปเบาๆอยากมาให้
ฮะ
ข้างล่าง
อ๋อใช่ โอ้ยข้างหลังก็มีป้ายเขาแหลมหญ้าเหมือนกัน มันลื่นลื่นลื่นอยู่นะ
นั่นไงจุดอยู่ป้ายหนึ่งข้างล่างนะ ตามตรงนี้ก็สวย
มาเดินลงมา
ให้นำไปก่อนเลยไหมไหนลงทางไหนนี่ทางนี้ก็จะมาลัดลง
เอามาเนี่ยจะเอารูปตรงนี้
อ๋อ
มา
โอ้นี่มันคือทางลงใช่ไหม
มันต้องลงทางโน้นนะคุณพำว่า
นั่นไง
ไม่ อ๋อ
มานี่ เก็บทุกสิ่งอย่างก่อน
เอาดีๆนะ มันใช่ไหม
ได้อยู่ นี่จะพาเดินมาตรงนี้ นี่ จริงๆเขาเดินลงตรงนี้ที่ความยืนเนี่ย นี่ทางลง เนี่ย แซกลงมา ซิกแซกลงมา สี follow me
คือซิกแซก
เราต้องซิกแซกเองหรือความไม่ซิกแซกก็ลงมานี่เลย
โอ้ย
สวยอะพัน
มันเป็นหินใช่ไหม
ใช่ข้างล่างก็สวย
แต่ถ้ามาตอนแดดเปรี้ยงก็ไม่น่าจะดีเท่าไหร่นะ
ร้อน พี่กำลังคิดว่าจาตุลังคะ จาตุลังคะเป็นคนละข้าง เป็นตัววี ทำยังไง เลย ทำมายืนตรงนี้เลย
หินดี
ทำมายืนตรงนี้เลย ทำ
อืม
มายืนตรงนี้ ตรงนี้กันก็ได้ ทำยืนมายืนตรงนี้หน่อย
หินดีนะ
ยืนตรงนี้ เดี๋ยวพี่จะถ่ายไปข้างบนนู่นแล้วดูกำแพงข้างหลังเราเลย
นี่นะ
โอ้ I think you can do some ความกากลับขึ้นตรงนี้
ไหวเหรอ
จำ
อ๋อตรงนี้สีดำหิน มันดูสกปรกจังเลยทั้งๆที่มันดูดีนะ
เดี๋ยวเดินไปตรงนี้เราไปขึ้นทางนั้นแล้ว
ดูดิ รองเท้าก็มี
ซัดเข้ามาจากฝั่ง เฮ้ยระวังเลือดนะครับ
อันนั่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 น
ไม่ต้องรีบเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปตรงนี้
อันนี้คือเป็นจุดเหรอเดินขึ้นไปทางข้างบนมันไม่ดีกว่าเหรอคุณ
ค่ะ ตรงนี้มีใต้ต้นไม้ที่นั่งเดี๋ยวเราเดินอ้อมตรงนี้เข้าไปตรงนี้ เนี่ยความไม่อยากถ่ายไปอย่างเงี้ยไปเลย
คือรองเท้ามันไม่ได้ไง
ฝนตก
<laughs> ได้อยู่
ก็มี น่าในจุดที่เขาไปถ่ายรูปกันเอาไม้จุดสีขาว
ควรจะไปไหมเราอ่ะ
ไปดิ เราต้องกลับขึ้นไปทางบนแล้วเดินลงไปข้างล่างสำหรับคนไปทางลัดเขาก็ไปตรงนั้นเลยไง ทำเดินต่อมาหา กลับขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็มีเก้าอี้อยู่ตรงนี้ไปลองนั่งดูไป
ไปลองนั่ง
เก้าอี้ไม้ไงจะนั่งได้บอกไม่รู้ฝนตกอุ้ยนั่น
เอานั่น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 
มา ต้องปล่อยให้มันไหล
ทำไมไม่เอารองเท้ามาดีๆฮะ
เขาก็บอกว่าผ้าใบก็ผ้าใบแล้วไง
มันเปียกด้วยมั้ง
เขาไม่ได้ require trick เรามาถึงจุดสะพานไม้ แต่ว่าเราไปได้แค่ตรงนั้น หินสีดำสวยๆ เสียดายตอนนี้กำลังทำ จาก7ตรงนั้นเขาจะเริ่มทำสกายวอล์กเราเดินไปได้ถึงแค่ตรงนั้น ไม่งั้นมันจะทะลุไปถึงตึกขาวนู่นเลย It's a bit contrast นะ สีมันนะ พื้นกับข้างล่าง ตรงนี้สวยดีครับเดี๋ยวกี้ถ่ายรูปธรรมดาให้ การก่อกำเนิดเกาะเสม็ด เป็นขวัญตา <laughs> สแลบก็สแลบนะ ชันเหมือนกันนะ
ระวังเด้อ
เออ โทรศัพท์แกที่อยู่กับถังขยะ
โทรศัพท์ความอยู่กับกี้ใช่ไหม
อ๋อมันไม่ได้ลำบากมาก
มันแข็งไง
มันแข็งแล้วมันก็มีความ มี friction สูงอ่ะ